สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยนะฮานอยนะครับผมสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 20 ธันวาคมนะครับผม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของเมื่อวานนะครับผมสำหรับวันที่ 19 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดไปที่ 1 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 8 ก็ดับไปนะครับผมต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะครับผมสำหรับ 8 นะครับผมก็เข้า 1 นะครับผม 16 นะครับผมเข้าในรอบพิเศษนะครับผมเป็น 61 นะครับผม แล้วก็ 16 นะครับผม 1661 นะครับผม ทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ 20 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดไปที่ 8 กับ 0 นะครับผมสำหรับวันที่ 20 นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผมก็จะเป็น 81 นะครับผม 82 84 แล้วก็ 87 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมก็จะเป็น 02 นะครับผม 03 06 09 นะครับผมแล้วก็ 80 นะครับผม 8008 นะครับผมชุดคู่รูดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะเป็น 00 นะครับผม 11 44 55 แล้วก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 409 นะครับผม 780 684 และก็ 182 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีแต่ความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ